OFU Blue Dimension EP ที่ 17 กลับมาพร้อมกับเรื่องราวเด็ดๆที่ไหนๆก็ลงเลข 17 แล้วเนี่ย ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มกันอย่างแน่นอน ซึ่ง EP นี้ถ่ายทำในวันที่ 14 ธันวาคม 2566 ในคืนที่สมาคมดาราศาสตร์เขาบอกว่าจะมีจำนวนการเห็นฝนดาวตกเจมินิดมากที่สุดในช่วงระยะเวลาของปรากฏการณ์นี้ท๊อฟฟี่ก็เลยถือโอกาสจัด meeting นัดรวมเอากลุ่มคนที่ชื่นชอบในเรื่องของดวงดาวและอวกาศที่ Camp More อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อเฝ้าสังเกตการท้องฟ้าในค่ำคืนนี้ไปพร้อมๆกันแต่ขอแอบ spoil กันไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับว่าคืนนี้มีการทำลายสถิติกันเกิดขึ้นจะสถิติอะไรน่ะล่ะครับไปรับชมกันได้เลยจ้า
Believe Fest ครับเทศกาลดนตรีต้อนรับผู้มาเยือนนะครับเรามาฟังดนตรีโดยสันติกันนะครับในวันที่ 13 มกราคม 2567 ครับที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์ศิลปินมากมายครับกว่า 30 ชีวิต 3 เวทีด้วยกันนำทีมโดยพี่เสกโลโซครับคุณดาจิมครับพี่พีททองเจือก็ไปท๊อฟฟี่ก็ไปครับผมแล้วก็ศิลปินอีกมากมายทีมงานดีเจอีกครับข้างฝากกันไว้ด้วยนะครับ Believe Fest 13 มกราคมเขากะลานครสวรรค์ครับ
ถึงแล้วครับ Camp More ครับผมพี่เพชรครับสวัสดีครับนี่เจ้าของ Camp More นะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากสวยมากนี่เราก็กางเต็นท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ center ของเราอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้กำลังไล่ เช็คอินกันนะครับสมาชิกไล่เช็คอินกันนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำตะเพินนะอ่างเก็บน้ำข้างหลังเนี่ยเรียกว่าลำตะเพินคนละฝั่งกับกระเสียวซึ่งอยู่อำเภอด่านช้างเหมือนกันนะครับและแคมป์นี้ลานกลางเต็นท์เนี่ยเรียกว่า Camp More นะครับ Camp More ด่านช้างสุพรรณบุรีผมขออนุญาตนี่มาใช้พื้นที่ area ของช่องน้องปริ้นแล้วก็พี่หมีเขาหมีพาเพลินนะครับผมจัดเอาไว้สวยงามมากนะฮะเย็นนี้เราจะทำกิจกรรมกันในลานนี้แหละนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับวันนี้มีโทระฉะมาด้วยโทระฉะชานมไข่มุกที่ไม่ได้มีแค่ชานมไข่มุกวันนี้เอารถ food truck มาจอดให้บริการด้วยและความพิเศษของวันนี้นะฮะผมได้รับเกียรติจากซีรีส์ยังไงคลิปนี้อาจจะ on ก่อนนะครับเราก็จะไม่ไปเฉลยแล้วกันว่าเราเล่นเป็นอะไรเล่นกับใครเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขาถ่ายมาใกล้จะปิดกล้องแล้วเขาก็ให้ผมเป็นตัวผมเลยรับเชิญเป็นท๊อฟฟี่เลยนะครับในเรื่องนี้ก็เป็นคนพาพระเอกมาดู UFO ที่ลานกางเต็นท์นี้ความบังเอิญไม่มีในโลกครับข้างบนจัดสรรมาให้ครับเมื่อกี้ก็พาไปเก็บบรรยากาศของกองถ่ายเขาเอาไว้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงเย็นที่สมาชิกมากางเต็นท์ครบแล้วก็เริ่มพูดคุยกันในเรื่องของค่ำคืนนี้ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างหนึ่งคือหลักๆเลยเรามาดูฝนดาวตกเจมินิสเนี่ยมาทุกปีในช่วงเดือนธันวาคมและในคืนวันที่ 14เนี่ยนะฮะจะเป็นค่ำคืนที่สมาคมดาราศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นวันที่เห็นฝนดาวตกเจมินิสเนี่ยเยอะที่สุดนั่นก็คือประมาณ 150 ดวงต่อชั่วโมงนะครับผมแต่สิ่งที่เราจะมาค้นหากันพาผู้คนมาพิสูจน์กันก็น่าจะเป็นเรื่องของ UAP และก็ UFO นั่นแหละครับ Camp More เขามีกิจกรรมทางน้ำด้วยนะมีเจ็ตสกีนะเจ็ตสกีแบบยืนนะครับแล้วก็มีเรือคายักใครที่ชอบเล่นเขาเรียกว่าอะไรอะ surfboard หรือเป็นบอร์ดทางน้ำอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกที่ใช้เจ็ตสกีลากอะไรเงี้ยก็มีใครที่มาศุกร์เสาร์ก็โทรมาจองเข้าไปที่เพจ Camp More ก่อนจองลานกางเต็นท์เนี่ยคือท่านละประมาณ200 บาทครับผมใครที่อยากจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมก็คิดเป็นรายชั่วโมงไปแล้วเขามีคาเฟ่ด้วยข้างบนก็มีเครื่องดื่มมีคาเฟ่มีอาหารใครที่ไม่ได้มาเช็คอินลานกางเต็นท์หรือไม่ได้นอนที่นี่ walk in เข้ามานั่งดื่มชมบรรยากาศนั่งทานข้าวได้นะครับสำหรับ Camp More นะพี่เพชรใจดีมากเย็นๆอากาศดีมากไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพาไปดูรถบ้านครับรถบ้านของ Camp More มีรถบ้าน1คันจะเป็น Airstream นะและนี่รถบ้าน Airstream ก็ใครที่อยากนอน feeling นี้ก็จองเข้ามาก่อนเพราะว่านอนได้4ท่านนะครับ1หลังนอนได้4ท่านตอนนี้เขามีทีมงานที่ถ่ายซีรีส์เช็คอินเข้าไปแล้วเราไม่เข้าไปกวนใน area เขานะครับพามาดูบรรยากาศเฉยๆนี่ก็เป็นเต็นท์ที่ แฟนคลับสายดูดาวของผมจองเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เป็นสาย camping โดยตรงเนี่ยเขาก็ให้ลานกางเต็นท์เนี่ยกางรอเอาไว้เลยใครที่ไม่มีเต็นท์มาเองก็สามารถเช่าเต็นท์ได้หลังละประมาณ600 บาทนะครับผมค่าเข้าท่านละ200ก็ถ้ามา2ท่านก็ตีซะว่า 1,000 บาท
หลังจากที่ท๊อฟฟี่มาถึงและสมาชิกที่นัดหมายกันไว้ทุกคนก็ค่อยๆทยอยกันเข้ามาเช็คอินแต่ละคนก็พากันตั้งเต็นท์ของตัวเองที่เตรียมมาบางท่านไม่ได้เป็นสายแคมปิ้งโดยตรงทาง Camp More เขาก็มีเต็นท์ไว้บริการให้เช่าพร้อมกางให้เรียบร้อยซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละเต็นท์แต่ละบ้านตกแต่งอย่างสวยงามเข้าตามบรรยากาศของลานกางเต็นท์ของเขาจริงๆครับและความพิเศษของท๊อฟฟี่ในวันนี้ก็คือแอบกระซิบก่อนครับว่าผมเนี่ยได้รับเชิญให้รับบทเป็นผู้เชี่ยวชาญในซีรีส์หนึ่งตอนทางช่อง 3 เกี่ยวกับเรื่องต่างดาวโดยตรงแต่จะเป็นเรื่องอะไรขออุบไว้ก่อนวันนี้เลยถือโอกาสยกกองถ่ายทำมาเก็บภาพบรรยากาศจริงๆที่นี่กันซะเลย on air เมื่อไหร่นั้นยังไม่แน่ใจแต่ที่รู้ๆคือเร็วๆนี้แน่นอนฝากติดตามกันด้วยนะครับ
มาแอบดูครับ CEO เขากำลังทำอะไรอยู่ฮะสวัสดีครับคุณจิ๊บครับสวัสดีครับน้องบีครับโทระชะวันนี้มาถึงนี่เลยนะครับผม food truck ของเขานี่ใครที่อยากจะพา food truck คันนี้ไปออกงานนอกสถานที่นะครับติดต่อไปได้เลย 9 3 5 6 4 หรือ add ไลน์ไปที่ไลน์นะครับ @ โทระชะนะฮะ TH นี่โอ้โหเดี๋ยวเย็นนี้ได้ดื่มด่ำกับเครื่องดื่มอร่อยๆแน่เพราะว่าวันนี้เตรียมเมนูมาหลากหลายเลยตอนนี้ให้เขาเซ็ตร้านกันก่อนบรรยากาศเริ่มแดดร่มลมตกละนะวันนี้บินเยอะแน่นอนไม่ต้องห่วงมาแล้วครับหนึ่งลำ เครื่องบิน <laughs> ถึงกับเก้าอี้วางเลยไหนไหนไหน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 test test ครับติด wireless ครับเตรียมตัว เข้าซีนแรกนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
รอคิวอยู่ครับพี่
อ้าวโอ้โห ตั้งร้านเสร็จแล้วร้านสวยมากเจ๋งเลย
ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ค่ะ ยังไม่ได้เปิดไฟ
วันนี้เอามาครบทุกเมนูที่อยู่บนห้างเลยไหม
จริงๆ เอาเมนูเด็ดๆมาค่ะ แล้วก็ได้แค่บางเมนูด้วย เพราะว่าเรามาแบบนอกสถานที่ไกลนิดนึงค่ะ แต่ว่าเพิ่มเติมเป็น snack ใช่เป็น fries นักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับ
ใช่เอาไว้แบบเพลินๆ camping ค่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ อุปกรณ์ของ พี่ท๊อฟฟี่
โอ้โห
ยังจ้ะยังไม่ลงตัวเลยจ้ะ
โอ้โห
ยังงงๆอยู่เลยจ้ะ
โอ้โหวันนี้เป็นวันที่ option ได้ใช้งานเต็มที่สุดนะ เป็นวันที่ขนออกมาทั้งรถเลยนะครับนี่หลังรถคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวจะหายนะครับมีโต๊ะชุดนี้มาด้วยคันนี้นะครับแล้วก็เต็นท์ติดหลังคารถเอเวอเรสต์ไทยแลนด์ครับ
หลังจากที่ท๊อฟฟี่เข้าซีนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็ set up อุปกรณ์ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันฟ้าก็มืดพอดีเลยครับแต่ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าวันนี้กิจกรรมของผมนั้นค่อนข้างแน่นทั้งต้อนรับสมาชิกที่มาร่วมกิจกรรมถ่ายซีรีส์พาทุกคนชมฝนดาวตกผมเลยไม่ได้ถ่ายอากาศยานลึกลับตั้งแต่เขาเริ่มบินลำแรกเพราะทุกคนมาด้วยความคาดหวังผมก็เลยต้องทำหน้าที่เป็นผู้ชี้เป้าทำให้การนับจำนวนมันอาจจะขาดช่วงและกระโดดไปกระโดดมาแต่รับประกันเลยครับว่าจำนวนที่ทุกคนจะได้รับรู้ของ EP เนี้ยที่ว่าทำลายสถิติมันคือจำนวนจริงทุกประการเพราะผมมีพยานมากมายไม่จกตาแน่นอน
เราจะผ่านดาวนะครับพี่ดาวนะ เข้าดาวแล้วนะครับ เข้าดาวแล้วครับชนดาวปัง เนี่ยอันนี้คือ
ตอบรับตอบรับ
วิธีการ
ตอบรับฉันใช่ไหม
เมื่อกี้มียิงแฟลชตรงนี้ด้วย
มียิงแฟลชตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี้ทักทายแบบ
ตรงนี้ด้วยค่ะ
นี่ 9ยังอยู่นะครับ9ยังอยู่นะ ไหนขอศึกบินสวนหน่อยดิสวนก้าวหน่อยดิมาจะได้รู้ว่าเป็นการสวนสนามโชว์หน่อย ก้าวยังอยู่นะครับ
ไปดาวดวงนั่นแล้วมั้งน่ะ ดวงอะไรดาวเหนือ คนดาวแล้ว
ก้าวบินยาวเลยนะครับ
แปลกๆอยู่มันแปลกๆอยู่นะ
โหบินยาวเลยลำนี้
โอ้โหนี่ชัดเจนเลยลำนี้
ยังไม่หยุดเลยนะ
ขอแทบหักตอนนี้โหบินชัดมากครับอันนี้
ใจอยู่นะอันเนี้ย
บินผ่านดาวแล้ว
อุ้ยอุ้ยเร่งเครื่อง
โอ้ย
เฮียโคตรแรง
เร่งเครื่องเร่งไฟมีครบนะฮะ
โห
10ครับ ฟืบฟืบฟืบ โอเค ขอบคุณครับ73ยังอยู่นะ74บินไปแล้วนะอันนี้ลำที่73นะครับโผล่อีกที73เลยอะ ไม่ได้ถ่ายเลยโมเตชี้อันนั้น75เอาเป็นชี้หน่อย
75
94ยังชัดอยู่นะครับ94ชัดมากนะครับกำลังเข้าดาวนะครับโอเค เข้าดาวแล้ว ลำนี้ลำที่94นะครับข้างบนเป็นดาวนะ
วิ่งสวนดาวเลย
โอ้ยเท่าดาวเลย เอาละ94สวยๆครับ พยายามถ่ายให้เห็นว่าวิ่ง ผ่านดาว
96มาแล้วค่ะ
96โอ้ยสวนกัน3ลำเลย ขออนุญาตใช้แสงนะครับขออนุญาตใช้แสงนะฮะเก็บบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ลำที่98แล้วนะฮะใกล้จะเช้าแล้วนะครับพี่หมีกำลังขมักเขม้นในการซูมลำที่98อยู่พยานเราเยอะครับวันนี้น้องปิ้นครับ
เพิ่งตื่นค่ะ ตื่นมาก็เท่าไหร่แล้วอ่ะ77แล้วอ่ะ
ตอนนี้98แล้วนะก็มีหลายๆท่านออกมาอยู่หน้าเต็นท์ตัวเองนะครับนี่ ตัวตึงสุพรรณบุรีฮะ เลเซอร์ใหญ่มาก
เขาไม่มีดาวเลย
อันนี้ได้อันนี้ใหญ่ โอ้ยโอ้โห
ชัดขึ้น
มียิงแฟลชด้วยมีแบบสว่างให้ดูด้วย
นี่นะ99แล้วนะคะ
เอาละเลขสวย ตามลำแสงไปครับลำที่99ครับโอเคโอเคโอเคหายไปแล้วอ๋อยังอยู่ดิโอ้
ยิงแฟลช ใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นใช่ไหมโชว์เลย99เฟี้ยว99เฟี้ยวยิงแฟลชด้วย
โอ้ได้ดาวตกพอดีเลยเมื่อกี้นี้
ได้ไหม
ได้ครับพี่
โอ้ย100แล้วครับผม
อันนี้คือทำลายสถิติแล้วใช่ไหม
ทำลายครับทำลายสถิติ
เกือบไม่มา
เกือบพลาดของดีแล้วนะ
จะให้รู้นะว่าเอาเลขไปซื้อหวยกันนะ <laughs> รอ final นะครับ ตอนนี้101ลำแล้วนะครับ
ไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้มาก่อน <laughs> ทำลายสถิติเลยอะตอนแรกที่ท๊อฟฟี่บอกว่าเท่าไหร่นะคะที่เคยทำลายสถิติ
50 กว่า53ครับ
53ประมาณนั้นวันนี้101
อันนี้ลำที่102นะครับ ลำที่102กล้องพี่เห็น แต่ไม่มีดาวแล้วเพราะว่าเช้าละ อันนี้ตอนเช้าเลยนะครับ102ยังอยู่นะ102นะ ต้องใหญ่มากและต้องสว่างมากเพราะว่าดาวหมดท้องฟ้าแล้วถ้าจะให้เราเห็นได้ต้องใหญ่มากๆและต้องสว่างมากๆก็ต้องบอกเลยนะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการจัด meeting แบบ Official ครั้งแรกของผมเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆที่มีคนสนใจและเพื่อนๆมากันมากมายขนาดนี้และก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเช่นกันนะครับในการทำลายสถิติในการพบเห็นอากาศยานลึกลับบนท้องฟ้ามากมายถึง102ลำแน่นอนครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับคำถามของท่านอาจจะมีมากมายผมก็ขอตอบตามสไตล์ว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่าโลกนี้มีอะไรสนุกสนุกอีกมากมายรอให้คุณมาพิสูจน์และสนุกไปด้วยกันครับภารกิจวันนี้ complete เป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการชักชวนพี่น้องเพื่อนฝูงที่อยู่ในสายดูดาวดูปรากฏการณ์บนท้องฟ้า102ลำ complete ครับกับการมาเฝ้าดูฝนดาวตกเจมินิสนะครับที่ Camp More อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้นะครับสถานที่บรรยากาศดีมากต้องขอบคุณ Camp More มากๆนะครับผมและก็ขอบคุณครับที่ขาดไม่ได้โทระฉะครับผมชานมไข่มุกที่ไม่ได้มีแค่ชานมไข่มุกแล้วก็สำหรับรถเคลื่อนที่ food truck ที่เอามาออกแล้วก็บริการให้กับแฟนๆคลับของเราได้ดื่มด่ำกับชานมไข่มุกที่มีรสชาติอร่อยๆแล้วก็กาแฟพรีเมียมของเขาสุดยอดครับโทระฉะครับขอบคุณครับบิสเวครับ rack ขนมอเตอร์ไซค์ครับผมอยากได้น้องมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปด้วยไปทุกที่นะครับ rack ขนมอเตอร์ไซค์บิสเว นะครับ Breezeway ใครที่มีเรือนะ มีเจ็ตสกีเขามีทั้ง rack ขนมอเตอร์ไซค์ rack ขนเจ็ตสกีขนเรือมีครบเลยนะครับคานต่างๆนานาที่เอาไว้ลากจูงรถนะครับเอาไว้ติด winch หน้ารถก็มีครบทุกอย่าง Breezeway Thailand ครับนี่ Breezeway 4x4 Motor Rock ครับขอบคุณเต็นท์ติดหลังคารถ Everest Thailand ครับผมใครที่อยากจะเป็นสาย camping แต่ไม่อยากจะเอาเต็นท์กาวเต็นท์ไปกางแบบว่ากลัวเฉอะแฉะกลัวสัตว์เลื้อยคลานแนะนำเลยครับติดตั้งบนหลังคารถนอนสบายๆลมพัดเย็นสบายแล้วก็ไม่ต้องกลัวสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็ขอบคุณครับ
กอริเอาดอครับซัมเมอร์ลาซานแล้วก็เมกะบางนาครับศูนย์รวมและจำหน่ายอุปกรณ์การตั้งแคมป์ทุกชนิดเรารวมแบรนด์ชั้นนำจากทุกมุมโลกมาไว้ที่นี่ใครที่อยากจะเป็นสาย camping ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าไปที่นี่ครบจบได้ของทุกชิ้นพร้อมออกตั้งแคมป์ได้เลย Believe Fest ครับเทศกาลดนตรีต้อนรับผู้มาเยือนนะครับเรามาฟังดนตรีโดยสันติกันนะครับในวันที่ 13 มกราคม 2567 ครับที่เขากะลาจังหวัดนครสวรรค์ศิลปินมากมายครับกว่า 30 ชีวิต 3 เวทีด้วยกันนำทีมโดยพี่เสกโลโซครับคุณดาจิมครับพี่พีททองเจือก็ไปท๊อฟฟี่ก็ไปครับผมแล้วก็ศิลปินอีกมากมายทีมงานดีเจอีกครับข้างฝากกันไว้ด้วยนะครับ Believe Fest 13 มกราคมเขากะลานครสวรรค์ครับ
วันนี้ OFU Blue Dimension ล่ำลาไปก่อน เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ